สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับยาอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะคะ 2564 แล้วคืนนี้เดี๋ยวเรามาเคาน์ดาวน์กันเนาะแล้วก็จะเป็นปีใหม่ปี 2565 นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนก็ได้ฤกษ์งามยามดีค่ะทุกคนมันคือนี่ค่ะ พอดีว่ายาเอาอันนี้ไปวางนะคะ แล้วทีนี้ลืมเปลี่ยนกระถางนะคะ ปรากฏว่าเขาเริ่มจะโตขึ้นแล้วนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะเป็นพลูราชินีหินอ่อนค่ะ ดังนั้นวันนี้วันดีเราก็ต้องมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ วันนี้ค่ะยาจะมาบอกเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนกระถางให้ได้ต้นที่เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ ไม่เกิดเชื้อราในดินด้วยนะคะ และที่สำคัญเขาจะขึ้นไวมากเลยนะคะ ใช้เทคนิคนี้ง่าย ๆนะคะ ทั้งบำรุงรากแล้วก็ใบได้อย่างดีเลยค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดให้กำลังใจยาด้วยนะคะ เดี๋ยวยาจะได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ยาอาจจะใช้ในเทคนิคนะคะ ที่ยาปลูกต้นไม้ที่บ้านนี่แหละค่ะ มาใช้กันนะคะ เป็นสไตล์แม่บ้านลองทำง่ายๆ มาลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการเปลี่ยนกระถางเลยนะคะ ทุกคน ขั้นแรกนะคะก็คือนี่ค่ะก็จะเป็นกระถางนะคะ อันนี้ยาจะเอาไว้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ยาก็เลยอยากเลี้ยงดูว่าเขาจะโตมากแค่ไหนนะคะ มีกระถางค่ะ นี่เลยค่ะ มีฐานด้วยนะคะ ฐานเนี่ยเราจะใช้ในการรองก้นนะคะ พวกนี้เขาจะมีพวกเอาไว้รองก้นกระถางนะคะ เขาจะซึมซับน้ำได้ดี แล้วก็ระบายอากาศได้ดีเลยนะคะ ได้ดีแล้วก็มีสารซิลิก้าด้วยนะคะ มะพร้าวสับค่ะทุกคน มะพร้าวสับนี้นะคะ อย่าไปแช่น้ำไว้อย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อลดสารเทนนินนะคะ ทุกคน สารเทนนินเนี่ยเขาจะทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตหรือชะงักการเจริญเติบโตไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราอีกวิธีหนึ่งถ้าทุกคนไม่ได้แช่นะคะยาขอแนะนำให้ผสมกับดินได้นะคะ เพื่อลดความเข้มข้นของสารเทนนินลงได้อีกวิธีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำอัดลมนะคะ ทุกคน ยาจะใช้ยี่ห้อนี้ตลอดเพราะว่าที่บ้านยาก็ทานอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาสามารถช่วยบำรุงเร่งรากได้ดีและทำให้เกิดความสดชื่นนะคะ ต้นไม้เจริญเติบโต เร่งรากเร่งยอดได้ดีจริงๆค่ะทุกคน และก็น้ำเปล่าค่ะ หัวใจสำคัญค่ะ นั่นก็คือภูราชินีหินอ่อนค่ะ พอดีว่ามันไปถูกวางอยู่ข้างๆ ปรากฏว่าเราต้องการที่จะตั้งไว้ชั่วคราว มาดูอีกทีนึงค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีนี่ค่ะ รากนี่นะคะ รากฝังแน่นเลยค่ะ ทุกคนคงต้องถึงเวลาเราต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็เอาเขาไปไว้ในกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกระถางอย่างรวดเร็วเลยค่ะขั้นแรกนะคะ ใส่ฐานลงไปเลยค่ะ ก็อยู่ประมาณสัก4 ถึง 6 ก้อนนะคะ จะเป็นทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่นะคะ เป็นการช่วยให้ต้นไม้นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้มะพร้าวสับอย่างเดียวหรือว่าดินอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเมื่อสมมติบางคนไม่ได้วางที่ปูนหรือมีไม้รองหรือหินรองนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไปวางในดินนะคะ ทุกคนจะเป็นพวกไส้เดือนนะคะ เข้าชอนไชปุ๊บเขาจะไปขี้ค่ะ ทุกคนพอไปขี้มันจะเป็นเหมือนดินเหนียวๆอะค่ะ ก็จะไปปิดรูการระบายน้ำต้นไม้ก็จะไม่เจริญเติบโตแล้วก็ตายได้ง่ายนะคะ ใส่มะพร้าวสับลงไปค่ะ รองไประดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วยาก็จะใช้ปุ๋ยละลายช้านะคะ สูตร 13 13 13 นะคะ เป็นของบริษัทโซตัสนี่นะคะ จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ เป็นสีแดงนะคะ จะใช้เกี่ยวกับไม้ใบไม้ดอกได้นะคะ อันนี้เน้นไม้ใบนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยละลายช้าที่ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องแบบว่า ต้องไปซื้อไว้นะคะ ต้องมีติดบ้านเลยค่ะทุกคนแบบว่าเขาจะค่อยๆละลายนะคะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีจริงๆค่ะทุกคนยายจะใส่1กำมือนะคะ ใส่โรยรอบๆกระถางค่ะทุกคนยาจะโรยรอบๆกระถางแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ยาก็ มันจะติดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวยาจะฝังหลักนี่นะคะ ลงไปด้านข้าง บีบด้านข้างกระถางนิดนึงนะคะทุกคนนะคะ เราก็จะได้ต้น ตรงกระถางออกมา เห็นไหมคะ เราก็วางลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดนะคะ เห็นไหมคะ ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เทคนิคของยาอย่างที่แบบบอกค่ะ ยาจะใช้นี่นะคะ เป็นน้ำโค้กนี่นะคะ ผสมนะคะ เพื่อที่จะเร่งรากเร่งยอด เขาแบบมีคุณสมบัติที่ดีมากๆ อย่าลืมไปลองใช้นะคะ ยาใช้ตลอดเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยาจะใช้มา1ฝานะคะ จะใช้แค่1ฝานะคะ ทุกคน ใช้1ฝาเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยาก็รดราดลงไป แค่นี้ค่ะทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ผลมากๆ มันจะทำให้เกิดความสดชื่นนะคะ เร่งรากเร่งยอดได้ดีจริงๆนะคะ ยาใช้เทคนิคมันนี้มาโดยตลอด ทุกคนอาจจะมองข้ามว่าเอ้ยน้ำโค้ก แต่ยาบอกเลยว่ามันมีประโยชน์นะคะ เราทานเรายังสดชื่นดังนั้นต้นไม้ก็ต้องสดชื่นแน่นอนค่ะทุกคน แค่นี้ละค่ะทุกคนแค่นี้เราก็จะมีต้นไม้ที่สวยงามแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าการที่เราดูแลต้นไม้ เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องดูแลเขายังไงนะคะ ยังไงอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ แล้วบอกเลยว่ารอดแน่นอนนะคะ ใช้แค่1วัสดุปลูกที่ง่ายๆ ก็คือมะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ ทุกคนแช่น้ำอย่างน้อย3ชั่วโมง ยาขอแนะนำว่า3ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ สารเทนนินจะออกในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ผลและเวลาไม่ใช้เวลาไม่มากนะคะ และ2นะคะ เราต้องรองก้นด้วยถ่านนะคะ ทุกคนหรือว่าจะเป็นเศษอิฐเศษอะไรก็ได้ค่ะ แต่ยาว่าถ้าแนะนำยาขอให้แนะนำเป็นถ่านนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารซิลิก้าที่บำรุงต้นไม้ได้อีก เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มช่องว่างอากาศนะคะ ดูดซับน้ำได้ดีในช่วงฤดูแล้งนะคะ เขาก็จะไม่ เขาจะเกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ และใช้นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ ยาขอแนะนำยี่ห้อนี้แบบดีมากๆนะคะ ก็จะเป็นออกสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับไม้ใบและไม้ดอกนะคะ เป็นของบริษัทโซตัสแอสเนียดีมากๆเลยนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้าที่ค่อยๆละลายออกมาทำให้ต้นไม้ของเราได้รับสารอาหารได้ทั่วถึงนะคะ ยาขอแนะนำให้โรยรอบๆกระถางนะคะ อย่าไว้ตรง โคนกระถางแต่ให้ไว้รอบๆ แล้วเดี๋ยวรากนี่นะคะ เขาจะเดินออกไปมันเป็นวิธีเรียกรากอีกวิธีหนึ่งที่เขาจะเดินออกไปหาสารอาหารอยู่ด้านข้างนะคะ นี่คือวิธีในการดูแลต้นไม้ เสร็จแล้วนี่นะคะ ใช้เวลาแค่เดือน2เดือนเนี่ยเขาก็จะขึ้นไวแบบนี้ค่ะ ยาก็เลยต้องมาเปลี่ยนกระถางไวทั้งที่คิดว่าไม่น่าจะเร็วขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าเร็วมากๆเลย เราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนกระถางเขาค่ะ บอกเลยเดี๋ยวยาจะมาอัปเดตว่าต้นราชินีหินอ่อนเปลี่ยนนะวันที่ 31 ธันวาคม 2564 อีกกี่เดือนเขาจะสวยมากๆ ลองมาดูกันนะคะ เดี๋ยวยาจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ในสไตล์แม่บ้านลองทำนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ บอกเลยว่าวิธีนี้รอดแน่นอนไม่ต้องรดน้ำบ่อยด้วยค่ะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยาจนจบ อย่าลืมนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ